อ่าเสร็จแล้วนะ
อะไรไม่นึง
เอ้ยไม่ไม่ได้วะ
พูดพอเกมมาหนึ่ง
แต่ก่อนรอไอ้ตาตอนนี้รอเฮียดอน
อืม
เอ้ย
ทุกคนต้องมารอมึงคนเดียวมันใช่เรื่องเปล่าวะดอท
ไม่ได้ไม่ใช่ตังหรอกฮะ
ทุกคนต้องมารอมึงคนเดียวมันใช่เรื่องไหมเพื่อน
แล้วที่ประกันเลยไอ้เคียไม่เห็นด่ามันเลย
เอ้า
โอ้โหกูด่าด่าครับด่าเฮียด่าหนักกว่าพี่
กู มอ
ไอ้ตังเพื่อนรักเขาเองแหละโทษทีนะ
ยอด ยอด
ไม่นึงไม่นึงไม่นึง
โอ้ยแม่งไอ้ดอทจะเล่นตัวทำไม
ขี้เกียจรอแล้วว่ะ
จะวิ่งครับ
ไม่นึงยืนเนี่ยมันช้าเพื่อนเราได้ไหมล่ะ
ได้ได้เพื่อนได้รอได้ครับ
อีกห้านาทีจะเป็นอะไรไป
รอนานๆมันก็อาจจะบั่นทอนหัวใจเพื่อน
อืมอย่าให้มันนานเกินไปได้ไหมอ่ะ
ไม่นานเกินไปก่อนอะไรเราจะตายใช่ไหมเพื่อน
อืมถูกเพื่อนถูก
ไหนบ้าง
กูอยากเปิดเพลงอ่ะแต่กูก็ไม่อยากเปิดเพลงไอ้เหี้ย ตอนเล่นมันไม่ได้ยินอยู่ดีไม่เปิดละกัน
อะไร
ตอนนี้ครูแม่งกำลังสอนกูเล่นวอลเลย์บอลผ่านคอร์สออนไลน์สุดเท่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวันจันทร์กูก็มีวันวันจันทร์กูก็มีเรียนไอ้นี่เหมือนกันแต่ กูก็ไม่ได้เข้า
พวกภาระเรื่องเรียนอะไร
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ดอนมาแล้วเฮ้ย
อ่าไอหมวกกันน็อกสุดเท่ของกูอ่ะเพื่อน
กดกดกด
นี่ดอสกูจะเล่นตัวนี้เพื่อนมึงไปเล่นตัวแบบทำ damage ระยะไกลไป
โอเคโอเค
ดีมากเพื่อน
แต่ว่า
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอกูขอเลือกแบบกูเล่นอะไรดีวะ
ตัวนี้ได้ไหมโต๊ะโต๊ะตอนนี้ได้ไหม
มันระยะไกลตรงไหนวะ โอ้โห
ฟังนะ
จุก
เฮ้ยตัวเดียวกันเลยอ่ะ
จุกกูจุกกู
ฟังฟัง
โลกครับ
ไก่ตัวใหญ่สีดำ
ครับ
มึงรู้ไหมว่า ตอนแรกกูเกือบเล่นนาคอสตัวเองเลย
อืมตอนแรกกูว่าจะเล่นเอนโซเท่ๆคูลๆแต่ดูจากทรงไม่น่ารอดวะ
ไปเลยนนท์โอ้มึงถึกเกินมันฟันไม่เข้าแน่ๆ
เฮ้ยกูมีท่าเต้น let's go let's go let's go ไอ้โต้เดี๋ยวกูจะมา
เอ้ย
โคตรเหลือ
ดักมึงเลนกลางนะเฮียระวังนะกูจะมาดักตอดเลือดมึงสักหนึ่งสองสาม เอ้าเฮ้ยทำไมเจอโตโร่วะ โอเคไม่เป็นไรกูตอดพวกมึงสามตัวพร้อมกันอ่ะนี่ไงเฮ้ยขอโทษครับเจ็บแล้ว
มาหมดอ่ะ
เจอแล้วจำไหมล่ะ
ไม่จำ
โอเค
สมเพศเฉยเฮ้ย ทำไมรุนแรงยังวะ เรียบร้อยครับกูเคลียร์คีย์บนเสร็จใน
อ่าเดี๋ยว งั้นตั้งแต่ถ้าหนึ่งนาทีลงไปกูจะกูจะไม่รุนแรงกับมึงแล้วกูจะพูดดีๆละ
อะไรนะหนึ่งนาทีลงไป
แต่อีกสิบวิเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ย
โอเคโอเคโอเคออโต้อยู่ไหนเพื่อน เห็นละกูเห็นละมึงอยู่พุ่มกลาง L ซ้ายแต่ L ขวามึงตรงนี้ใช่ไหมล่ะนั่นไง
พูด พูดเหมือนมึงเล่นไมน์คราฟอยู่ไหนเพื่อน
นี่ไงนี่ไงโดนนี่ไงโดนโดนโดนเอ้ยอสูรโตโร่เจ็บหนักอสูรโตโร่เจ็บหนักเจ็บหนักมากเตรียมตัวตาย ไม่รู้ไม่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยปอเฮ้ยปอปอ ปั๊บอือไอโตโร่ตายไอโตโร่ตายอะไรครับโอ้ ไอโตมันตันไปไหนเมื่อกี้ไอโตมันตันไปไหน
กูรู้ว่ามึงจะออกตรงนั้นไปเลยอ่ะแต่มึงก็ตายอยู่ดีใช่ไหม
มัน มันมันจะออกไปไหนวะเฮ้ยมันออกไม่ได้เฮีย
เอ้ยมึงจะ ตายก็คือตายช่างมันเถอะ
เออมีแต่ความตายที่รอกูอยู่เท่านั้น
อืม
แค่นี้แหละที่อยากจะพูด เฮ้ยแล้วทำไมแล้วทำไมไอ้ไฮยาเตะมันเลือดน้อยยังวะ
อีเพื่อน
มันไปทำอะไรมา
อีอีเพื่อนถ้ามึงจะฆ่ากูบอกกูด้วยนะกูจะได้เตรียมตัวหนี
โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูรอดาบน้ำแล้วกูจะไปฆ่ามึงนะ
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วเพื่อนเฮ้ยนานี้
ครับ โอเคโอเค
เท่มากเพื่อนเท่เท่เท่แต่มึงทำทำไม เอ้ยเอ้ยทันทันเฮ้ยทันทันนะ
เฮ้ยนนท์มันกำลังจะตุยนนท์นี่มันกำลังจะตุย
นี่กูเคลียร์คีบบนขนาดที่คีบยังอยู่ในป้อมอ่ะกูโคตรโหด นี่ไงกูไม่เสียเลือดด้วยเท่ปะล่ะเท่ ไอ้โต้เฮ้ยอย่าห้าวนะเดี๋ยวมึงเจอกู
มันดุยังวะ
เฮ้ยโต้ไม่เห็นโต้ไม่เห็นโต้ไม่เห็น
โอ้
เอ้าเฮ้ยหายไปไหนวะเฮ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วเอาเฮ้ยไปผิดทางว่ะไม่เหมือนที่คำนวณเอาไว้
ตายรอ
แต่ไม่เป็นไรได้เลือดมาเยอะมาก อุ้ย ไออสูรนี่ไงกูซัดใส่อสูรหนึ่งทีสองทีเอาเฮ้ยแล้วทำไมอสูรต้องโดนใส่ผีเสื้อตัวน้อยๆอ่ะกูไม่เข้าใจ
อีทอีทอีท
กูเป็นคนทำมึงนะเว้ย กูจะตายแล้วอ่ะ นุ้ย
รักกูก็ถ้ารักกูกูจะออกเกม
<laughs> มึงโหดไปไหมวะดอดออย่าเพื่อนกูกำลังจะวาร์ปเสร็จแล้วโอเคเพื่อนดีดีดี
น้อยที่น้อยใจ
ทำอะไรก็บอกกันด้วยนะระวังหน้าระวังหลังถูก
โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปเคลียร์คลิปบนนะบนมึงอ่ะแต่ล่างกู
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
แล้วกูจะตอบป้อมมึงแล้วกูจะวิ่งหนีนะ
ไม่ไม่ไม่กูวิ่งมาจากทางแม่น้ำนะดอสระวังไว้
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
กูบอกว่ากูวิ่งมาจากทางแม่น้ำเฮ้ยไม่ฟังกูเลย
เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
เออไม่ไม่ให้อภัยกูข้ามนะเพื่อน
โอ้โห
ยี่ดอยแม่งโคตรเออเลยกูเปิดแมปให้มันดูแล้วมันจะไม่เดินหนีอีก
เฮ้ยไออสูรหน้าโง่กูเห็นผีเสื้อที่เดินมากับมึงไอ้เหี้ย
เปล่าเปล่าเปล่าคิดเองคิดเอง
โอเคคิดเองงั้นใส่เลยละกัน มึงมาคนเดียวสินะ เอ้าเฮ้ยมาคนเดียวด้วย เคาน์เตอร์นี่ไงกูรีเทอรีเอสุดเท่อือ
ถอยก่อนถอยก่อน
ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยยืนตีกับกูทั้งวันนี่แหละ
โอ้
กูว่าละไอ้เหี้ยกูล่อให้มึงเดินมาเติมไงออโต้เป็นไงเป็นแผนของกู
ไอ้พ่นไอ้พ่นไอ้พ่นกูเดินมาให้มึงตีแล้วโอเค
เจ็บหนักเจ็บหนัก
กูกูยิงไม่โดนอะไรพ่น
ไอ้ดอทเจ็บหนักไอ้ดอทเหี้ยอะไรไอ้โตโร่เจ็บหนักไอ้โตโร่ดาบพิฆาตอสูรนี่ไงมึงเจอท่าดาบพิฆาตกูเฮ้ยโอ้โหโล่มันจะไหนวะ
ปังเลย
ไอ้ดอทเจ็บหนักไอ้ไม่ใช่ไอ้เคียนนท์เจ็บหนักพูดผิด
ไอ้ดอ
กูไอ้เหี้ย
ไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตายไม่ตาย
เฮ้ยมึงตาย
พี่กูรู้ตัว
โปเปล่าวะเฮ้ย
นนท์เดินหนีเลยนนท์เดินหนีเลย
โปโปโปเฮ้ยแม่งใครเห็นก็ว่าโปเฮีย
เอานนท์นั่นมึงไม่บอกแล้วว่ามึงจะฆ่ามันไอ้เหี้ย
มันมีความแข็งแกร่ง
ครับ ขาฟรีเหี้ยโคตรคุ้มเลย
buff ฟ้าเฮียอะไรกูไม่มี
ระดับความแข็งแกร่งของ
เฮ้ยมันเอา buff ฟ้ามันเอา buff ฟ้าอยู่มันเอา buff ฟ้าอยู่ไอ้เพื่อนเชื่อกูเชื่อกู
เป็นกูปีแบบพี่ปีนี้แกพี่
ไอ้พ่นไอ้พ่นกูกำลังหามึงไอ้พ่น
โอเคไม่ต้องเชื่อกูเพราะมันไม่ได้เอาจริงไอ้เหี้ย แล้วมันเอา buff ฟ้ามาจากไหนวะใต้ตีนกูไม่มี buff ฟ้าเลยเว้ย
เอิ่มใครนะ
ฮะไอพ่นไอพ่น
อ๋อโอเค
เนียนมากเนียนมากเฮ้ยไอคิกซี่แม่งห้าวเกินเดี๋ยวกูไปฆ่ามันกันนะ ไออสูรมีปีกเฮ้ยโอ้โห
ไอ้พ่นไอ้พ่น ไอ้พ่น
เยอะเกินเยอะเกิน
เลือดเลือดเลือดเหลือข้อนึงแล้วกูกำลังตีมังกรเล็กเพื่อนอย่าลืมอย่าลืมฆ่ากูนะ
โอเคโอเคกูไม่ไปกูไม่ไปเพื่อนมึงเยอะเกิน
แข็งแกร่งมากนนท์
ไอ้พ่นตอนนี้กูยืนมาอยู่ในป้อมนะกูกำลังจะตายแล้ว
ไหนไหนไหนเฮ้ยเฮียครูครูเรียกกูเฮ้ยครูพาสอนว่ะเอ้ยทำไมคณิตเร็วจังวะไอ้เฮีย เฮ้ยเราเรียนคณิตคาบไหนวะดอทเพื่อน
อ่า
เหี้ย
เฮ้ยจัดการจัดการไอ้พ่นไอ้พ่นดาบพิฆาตอสูรมึงตายบักคิกซี่บักโง่ กูด่ามันละคิกซี่ไม่มีวันรอดนั่นไงกูว่าละกูขอกูขอนี่ไงไม่ได้ไม่ได้วะ โอ้โหมาเลยลากิจคนแรก เดี๋ยวกูไปลาบ้าง
มีมึงจะลาไหมถ้ามึงลากูลา
ไม่ลาไม่ลาไม่ลา เดี๋ยวเข้าท้ายคาบไปเช็คชื่อเท่ๆคูลๆเพื่อน
โอเคบ้านวิชาอะไรวะ
คณิตไงเฮีย
ไม่คณิตกูเช็คท้ายครับ
เออ
เฮ้ยคณิตกูเช็คเช็คตอนตอนนี้น่ะ
เออเราไม่ได้ เราไม่ได้เรียนอังกฤษเหรอวะเฮีย
ไม่ได้เรียนหรอกอังกฤษครูเรียนครูก็ไม่เช็คไม่ต้องเข้า
ไม่ไม่ไม่คือไอ้เหี้ยคาบนี้มันเป็นคาบอังกฤษไม่ใช่เหรอแล้วทำไมครูคณิตแม่งส่งไอ้นี่มาวะ
ไม่รู้อ่ะโอเคโอเค
ดอสมึงอยู่ไหนเพื่อน
ตัวนี้กูตีบ้าไฟอยู่เพื่อนกำลังอยู่กับบักโตแล้วก็บักนนท์ระวังด้วยนะระวังบักนนท์มันปิดมึงนะเพื่อน
บักตอแหละไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นมึงเคลียร์ creep กลาง กูเห็นมึงจะเดินมาเลยด้วย
อะไร อะไรไม่ใช่กูกูเรียกไฮยาเตะ
ไม่จริง อ๋อโอเคจริงด้วยว่ะเพื่อนโอเคโอเคกูเห็นไอ้ไอ้ไอ้นนท์เดินผ่านมาไอ้นนท์เจ็บหนักไอ้นนท์เจ็บหนักมากแต่กูเจ็บกว่าว่ะทำไมวะ
ตอนนี้กูโดนเพื่อนมึงยกเพื่อนตอนนี้กูตายเพื่อน
โอ้ย
ตอนนี้เพื่อนมึงตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยมึงมึงนี่มันเร็วจริงๆเดี๋ยวกูจะล้างแค้นให้เพื่อนกูเองรอแป๊บนึงนะ
My god เอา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 
เอาดิเอาดิเอ้ยไอ้พ่นเมื่อกี้มันปาดโดนไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่มี damage มึงหลบไปเฮ้ยบักควายบักโง่
ตอนนี้กูกำลังยิงบัฟเพื่อน
เกินกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้ดอนมึงต้องตาย อ่ะ
What the fuck
อืมกูล้างแค้นมึงแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
ขอบคุณครับเพื่อน
ดีดีดี
โอ้โหทำไมพี่มันแต่ก็ดีนะไอ้พี่มันจะฆ่ากูมันก็บอกกูไม่เหมือนไอ้นนท์หรอกจะฆ่าเพื่อนไม่บอกเพื่อน
เฮียเมื่อกี้กู ulti เลยเอ้ยเมื่อกี้กู skill หนึ่งแล้วก็ flicker แล้วเนี่ยมันทำไมมันทำไมมันอะไรวะเฮียเมื่อกี้กูไม่ได้ดูอ่ะ
กูลืมกูลืมบอกมึงอ่ะกูลืมบอกมึงว่ากูจะใช้คิวสองอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้าปาก
เออแม่งมึงอ่ะต้องบอกกูว่ามึงจะใช้ skill สองไม่งั้นกูคงจะไอ้นี่โดนไปละ
อืมโอเคโอเคคราวหน้ากูบอก
โอเคดีมากเพื่อน ไอ้เฮียนนท์นะเดี๋ยวมึงโดนกูเฮีย แม่งขัดขวางกูทุกวี่ทุกวันเป็นไรไม่รู้
โอเค
ขัดกูอยู่ได้เฮีย มึงต้องโดนดูฆ่าฟันคอขาดเอะอสูร
อีแน่โคตรน่ากลัว
ตอนนี้กูอยู่ข้างล่างเพื่อนกูกำลังกูกำลังกูกำลังจะไปหาไอพ่นอยู่
โอเคโอเคกูอยู่กูอยู่เลนบน
กูปาทางใจไม่ลงไอพ่นเพื่อน
เอาเลยออโต้อยู่ไหนออโต้อยู่ไหน
เอาเอาโต้อยู่ตรงวับแดงเพื่อนตอนนี้
โอเคโอเคออโต้ดักอยู่โอเคโอเคแม่งกล่าวจะดักออโต้เล่นๆ
ตีบอลเลยเพื่อนตีบอลเลยเพื่อน
เอาเฮ้ย what the fuck เชี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้เชี่ยมีดคณิตของครูแม่งเด้งแล้วอังกฤษก็ตามมาสรุป
ตายเพื่อน
สรุปแล้วใครจะสอนครับไอ้เชี่ยเอาดีๆกูเรียนได้ทีละวิชาครับ
ตอนนี้กูกำลังดันกลางเพื่อน
เขารู้หมดว่ากูไม่เข้าเรียน เดี๋ยวเข้าเรียนก่อนเข้าเรียนก่อน เปิดไลน์ละเตรียมตัวเข้าเรียน ออโต้มันจะเดินมากลางไหมถามมันดิ
ออโต้มันตอนนี้มันมันอยู่ป้อมอยู่ป้อมเพื่อนมันยังไม่มากลาง
เอาและและไอ้นนท์จะตี buff ฟ้ามึงเพื่ออะไรดอทฮะเมื่อกี้กูเห็นนะไอ้นนท์แม่งลาก buff ฟ้ามึงเข้าพุ่มอ่ะ
เฮ้ยขอกันดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอกันดี
<laughs> ไอ้เฮียตีจริงด้วย
เนื้องานเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้กูขอกูว่ากูได้
เฮ้ย
ขอโทษนะเพื่อน
โยนคืนดิ
อย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่าทำกูเลย <laughs> อย่าทำกู ไอ้อสูร
ตายคนตายเพื่อน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้เฮ้ยมันฆ่าคิกซี่กู จุกรูจุกรูมึงวิ่งตามทันกูปะล่ะไอ้ดอทเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ้า อย่าอย่าอย่า เฮ้ย
ไม่คิดละ
คิกซี่มาก็ไม่บอก
รู้ละ
ไอ้ดอทไอ้เหี้ย
มันผลให้แต่
อ่ะแล้วบอกเลยใช่
ไอ้ดอทไอ้ไอ้ไอ้นนท์แม่งเหมือนถึกมากอ่ะเดี๋ยวรอกูก่อนกูจะเป็นนักล่าอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดฟันคอฟันคอทีเดียวมึงคอขาดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปไหมเพื่อนกูพูดเล่นกูพูดเล่น
แน่น่ากลัว
เอาปะล่ะเอาปะล่ะไอ้มนโลหิต มนอสูรโลหิตเหี้ยอะไรไม่รู้ ตอนนี้กูเจ็บมากแบมมึงเดินติดขื่อเพื่อน
กูกูติดหินกูติดหิน
เอ้ยเอ้ยกูจะตายเอาละไอ้อสูรไอ้อสูรไอ้อสูรเจ็บหนักอสูรเจ็บหนัก เจ็บมากเจ็บมากจะตายแล้วจะตายแล้วหมายถึงกูจะตายแล้ว เฮ้ยมึงถือเกิน เจ็บหนักเจ็บหนักไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนนนนนนเพื่อน
นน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 
นนมึงเกินไป ไอ้นนแม่งเกินไปเป้า
นนแข็งใจไว้นน
เฮ้ยเอ้าเอากดผิดไอ้เหี้ย
เฮียนนท์เนี่ยมึงเจอกู
แพ้เฉยแพ้เฉย
เฮียนนท์ มึงเจอกูแน่ แต่ไอ้คิกซี่ต้องโดนกูก่อน
ไอพ่นไอพ่นตอนนี้ skill หนึ่งกูพร้อมแล้วไอพ่นไอพ่นไอพ่น ulti กูพร้อมแล้วเพื่อน
มึงทำเฮียอะไร จุกรูจุกรูเอาให้โดนจุก
พีพี
จ๋าจ๋า
อืม
ทีเพื่อนตอนนี้กูอยู่เพื่อน
นอนเรียก
โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่บนฟ้าใช่ไหมกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เหี้ย แน่แน่
ทีเพื่อนกูมี skill สองกูหนีได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนกูจะวิ่งตามมึงจนกว่ามึงจะตาย
กูมี skill สองเพื่อน
กูหลบกูหลบดาวกระจายเท่ๆ
หนึ่งกูมาแล้วเพื่อนเกมเพื่อนกูรอดเพื่อน
ไอ้
ตอนนี้กูกำลังตีคลิปเล็กอยู่เพื่อน
อืม
รู้แล้วเห็นแล้วกูเกาะขี่มาแล้วก็ฟันมึงหนึ่งที
skill สองกูมี กูก็มีเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจะฆ่ามึงให้ได้เพื่อน
เออเออ
กูเล่นแบบนี้แบบมึง
เอ้ยไอ้ดอน
ขอโทษเพื่อน
แม่งเอ้ย
อะไรนะไอ้พ่นกูได้ยินมึงพูด
นี่ไงกูได้แล้วไอ้เหี้ยที วัดกูนี่มา
คิกซี่คิกซี่กูมี skill สองกูหลบมึงได้นะเพื่อน
เอาเพื่อน
ปั๊บหลบแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนมา
เฮ้ยเฮ้ยไอ้คิกซี่มันดักอยู่ไอ้คิกซี่มันดักอยู่ในพุ่ม
ไปแล้วเพื่อนตอนนี้ skill ตอนนี้ skill สอง
ไอ้โตโร่ด้วยมันอยู่ในพุ่มด้านหน้านี้เลยไอ้เลวเฮียทำเป็นดักนะทำทรงเดี๋ยวมึงโดนกู
เพื่อนทำอะไร
ไอ้ดอท ไอ้ดอทมึงตายนะไอ้ดอท กูจะล้างแค้นให้เพื่อนกูต่อให้ตัวกูต้องตายแหลกสลายกลายเป็นผุยผงก็ตาม แล้วมึงจะเดินอย่างนี้เพื่ออะไรวะกูตีไม่ถึงนะเนี่ยดอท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 ไอ้เชี่ย
ลาก่อนเพื่อน
ไม่
เฮ้ย ต้องต้องใช้เกียร์เพย์เกียร์โต้
ใช่โตโร่มันตัวเฮี้ยเกินแม่ง
เอ
อุ้ยอุ้ย
ระวังนะคิกซี่เรามี skill หนึ่งแล้วก็ ulti
โอเคโอเค
ตอนนี้เรากำลังปา skill หนึ่งแต่ไอ้เพื่อนเราปาไม่โดนอ่ะแต่ว่ามี skill สองเราหลบได้เนี่ย
อืม
ตัวกลัวอะไรครับ
นายเก่งอ่ะ
ธรรมดา
โง่
เอามาดิเอามาดิไอ้พวกไอ้เฮี้ยแม่งเหมือนเก่งเหมือนหล่อเหมือนเท่อะ เฮ้ยเป็นไปได้ไง
ไอพ่นกูขอโทษครับ
นี่ไงเหมือนเก่งไอ้เวนตายไปดิไอ้โง่มึงแม่งโคตร stupid เลยไอ้ขี้ดอทเอ้ยไอ้ขี้นนท์จะเอากับกูใช่ไหมมึงมาดิ มึงมาดิไอ้ขี้นนท์มึงมาดิดูดูรอบนี้กูไม่เหมือนเดิมแล้วรอบนี้กูพัฒนาไงไงเจ็บเจ็บ เจ็บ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 หนักเจ็บหนักไอ้ขี้นนท์เจ็บมากไอ้ขี้นนท์เจ็บมาก ไอ้อสูรหน้าโง่โดนกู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  อะไรล่ะอะไรล่ะ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
จะตายแล้วใช่ใช่จะตายแล้วจะตายแล้ว อะไรล่ะไอ้เหี้ยมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะเฮ้ยคิกซี่ห้ามเติมคิกซี่ห้ามเติม เฮ้ยกูบอกว่าคิกซี่ห้ามยุ่งไอ้เหี้ยมึงมาทำไม ปั๊บ มาดีมาฆ่ากูดีมาฆ่ากูดีมาฆ่ากูดี มาฆ่ากูเฮ้ยมันเอาคิวมาเฮ้ยบักนนท์เฮ้ยบักโต้ยาไอ้เหี้ยบักโต้ วายบักโง่บักโง่มาฆ่ากูดีมาฆ่ากูมาฆ่ากู มาฆ่ากู มาฆ่ากูดีบักโง่มาฆ่ากู มาฆ่ากูมาฆ่ากูเอามาฆ่ากู เอ้ย มาฆ่ากูดี เฮ้ยคิกซี่อย่าคิกซี่กูบอกว่าอย่าเฮ้ยมึงรู้เรื่องไหมฟังภาษาคนอ่ะ
ให้มันหวาดเสียวขึ้นเฉย
บักโง่บักโง่บักโง่โอ้ยเอ้ยฮายาเตะเฮ้ย เฮ้ยบักฮายาเตะเอ้า มึงจะเข้ามายุ่งเพื่อ
กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยโตโร่ไม่มีปัญญาฆ่ากู
มีนะ
เฮ้ย
โดนดิโดนดิไอ้เชี่ยดอนเหมือนเก่งอ่ะเหมือนเก่งอ่ะไอ้เชี่ยดอนอ่ะไอ้เชี่ยดอนเหมือนเก่งตายไอ้เชี่ยดอนตาย
ไม่เขาเรียกว่ามาเกม
ไม่เกมเหี้ยอะไรมึงอะตายไปแล้ว
เหรอ ตอนนี้นะตอนนี้นะเขากำลังดันป้อมบนเพื่อน
โอเคโอเคป้อมบนแตกไอ้พ่นจบบ้านแม่งเลยอย่าไปกลัวไอ้พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ยคีไม่คีไม่แตกก็ไม่แตกเนาะ
คนคน
อ่ะ
เฮ้ยบักโตโร่อะไรบักโตโร่เอาเฮ้ยดูดิ เอ้า
ตีบ้านหา
จีครับตีบ้านทำไมครับเฮ้ย
จบได้นะ
ดูครับดูโอ้โห เกินไปไหมอ่ะเกินไปไหม ไอ้ไอ้นนท์แม่งโอ้โหดูดิไปตีบ้านเฉยอ่ะ
มันเป็นเอ็มมึงก็เหี้ยมึงก็คิดออก
เดี๋ยวรอบหน้ามึงไม่ได้เล่นแล้วโตโร่เนี่ยไอ้เหี้ย มึงหยิบมาด้วยนะเกมหน้า
เขาเรียนแป๊บ
You have defeated an enemy.
Feel like on my skin. So this is love. I know it is. I know it sounds super cliche, but you make me feel some type of way. This is falling,
You have defeated an enemy.
Got a lot on my mind, got some on my plate.
You have defeated an enemy.
What you say? You and me. Just forget about the past. Throw it in the trash. What you say? You and me. Live the life we never had, like we're never going back.